พี่เตือนครับ
พัดหายไปไหนมา พี่คิดถึงจังเลย
ผมไปทำงานมานะครับพี่เตือน ผมดีใจนะครับที่ผมกลับมาแล้วผมได้เห็นพี่เตือน สดชื่นสดใสได้แบบนี้ ผมรอคอยเวลาแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ ผมรักพี่เตือนนะครับ
พี่ก็รักพัด
พี่เตือนครับ มีคนคนหนึ่งเขาอยากจะมา ขอโทษพี่เตือนนะครับ
ใครอ่ะ
เข้ามาสิ
แกกลับมาทำไมอ่ะ
วันอยากขอโทษคุณเตือนใจค่ะ ที่ก่อนหน้านี้วันเคยพูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีกับคุณเตือนใจ
เพิ่งจะมาขอโทษมันไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ
วันอยากขอโทษนานแล้วค่ะ แต่วันรู้สึกผิด แล้วก็อายกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ใช่แต่เฉพาะคุณเตือนใจนะคะ ที่วันอยากขอโทษ วันอยากขอโทษคุณต้องตา แล้วก็คุณตะวันด้วยค่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าคนอย่างเธอเนี่ยจะรู้สึกผิดจริง
พี่ตาครับ ให้โอกาสลาวันเถอะนะครับ ผมมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมอีกแน่ เพราะว่าลาวันรู้แล้วว่าถ้าเกิดทำผิดอีกเป็นครั้งที่สอง จะต้องเจอกับอะไรบ้าง ใช่ไหมลาวัน
ใช่ค่ะ วันไม่กล้าทำผิดแล้วค่ะ คุณต้องตายกโทษให้วันนะคะ ให้โอกาสวันได้กลับมาดูแลคุณเตือนใจอีกครั้งนะคะ
ไม่ ฉันเข็ดละ ฉันไม่อยากเลี้ยงงูเห่าไว้ในบ้านอีก
ละวันกลับมา ให้ละวันกลับมา
พี่เตือนคะ พี่ให้อภัยมันทำไมอ่ะ พี่จำไม่ได้เหรอคะว่ามันทำอะไรกับพี่ไว้บ้างอ่ะมันทั้งตะคอกพี่แกล้งพี่สารพัดอ่ะ
ให้ละวันกลับมานะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ แกออกไปเลยนะฉันบอกให้แกออกไปฉันไม่ให้แกกลับมา ออกไปสิฉันบอกให้แกออกไป
ปล่อย
พี่เตือนพี่เตือนบอกว่ามันทำไมอ่ะพี่เตือนคะ พี่เตือน
น้าตาน้าตาตาครับ
ตะวันนายยอมไม่ได้นะยังไงนะก็ไม่ยอมให้มันกลับมาดูแลพี่เตือนหรอก
น้าตาถ้ามันเป็นความต้องการของแม่ เราก็ต้องยอมครับ
พี่ตาไม่ต้องห่วงนะครับ ลาวันจะไม่ทำพฤติกรรมเหมือนเดิมอีกแน่ครับ ผมจะช่วยจับตาดูให้ ลาวัน พาพี่เตือนไปเข้าห้องนอนเถอะไป
ค่ะ
BUGABOOINTER